สวัสดีครับ FC ในช่องฟ้าลั่นชาแนลนะฮะวันนี้ก็ ต้องบอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันดีมากที่ว่าพี่ผมมา จากสมุทรปราการนะครับ มีโอกาสต้อนรับพี่ผมแล้ว ก็จะมีโอกาสได้แนะนำ นะครับรีสอร์ทที่เที่ยวที่ปราณบุรีอีกที่หนึ่งที่ดีมาก ใช้คำว่าดีมาก FC กินเที่ยวเปรี้ยวดูดวงในช่องฟ้าลั่นชาแนลก็จะเป็นช่วงพาเที่ยวพารีวิวนะครับพากิน วันนี้พอดีเดี๋ยวพี่ชายผมมา เดี๋ยวพอเจอปุ๊บเดี๋ยวจะกินข้าวกันที่บ้านกาแฟโกมาลีเขาก่อนเดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จก็จะพาเข้ารีสอร์ทบังเอิญว่าเขามีสนามฟุตบอลเขามีสระว่ายน้ำ เขามีที่ดีๆ นะครับที่เดี๋ยวผมจะไปแนะนำ นะครับเดี๋ยวรอรับพี่ชายเสร็จแล้วเดี๋ยวมุ่งตรงไปที่โชคสถาพรนะครับของคุณโจ๊กนะเดี๋ยวฟังพาติดตามพา FC ติดตามนิดนึงได้เวลาแล้วรับพี่ชายก่อนเดี๋ยวเจอกันครับผม เอายัง สวัสดีครับ ก็ จากเมื่อกี้ที่ร้าน อย่างที่ผมบอกครับวันนี้ ผมตั้งใจเลย ความตั้งใจของผมคือผมอยากให้รู้ว่าที่ปราณเนี่ยนอกจากหลายๆที่ที่เราเคยไปกันแล้ววันนี้โชคสถาพร ของคุณโจ๊กเขานี่แหละก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำมีร้านกาแฟ มีไอ้ยักษ์ตัวเขียวรอต้อนรับอยู่แค่ไม่ใช่ <laughs> ขนาดนั้น คุณมันมีสนามฟุตซอลมันมีสนามบอลด้านหลังด้วยคือแต่ละที่ที่เขาจัดไว้ผมว่าโอเคนะ รองรับหลายเรื่องในอนาคตตอนหลังจากเปิดโควิดแล้วแบบ 100% เนี่ย บรรยากาศดีครับ ถามว่าบรรยากาศดีแค่ไหนก็อยากเชิญชวนใครที่มีทริปแข่งบอลกระชับมิตรใครที่เป็นสาย เซลฟี่ต่างๆโอ้ยคุณโชคทำดีนะผมยอมรับเลยไม่ใช่แค่หน้าตาดีอย่างเดียวรีสอร์ททุกอย่างดูดีมีชาติตระกูลอยากให้มากันเยอะๆไม่ได้อะไรนะใช่สนิทกับพี่สาวแล้วถูกชะตามาดูสนามบอลมาเดี๋ยวผมพามาดูสนามบอลดีกว่า ก็ ตรงสนามบอลรู้สึกตรงนี้จะมีส่วนเหมือนร้านอาหารด้วยนะเหมือนกับส่วนร้านอาหารเนี่ยโชคสถาพรสระว่ายน้ำคุณ จริงๆถ้าไม่เกรงใจกระโดดลงพุ่งเหลาไปแล้ว เกรงใจ ถ้าไม่เกรงใจนี่ผมพุ่งลงไปแล้ว
ตะวันชอบมาเล่น เออตะวันชอบมาเล่น
สระว่ายน้ำลูกชายเจ๊บอกว่า
อ่า
ลูกชายชอบมาเล่นนะฮะก็มีทุกอย่างตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสนามฟุตบอล นะครับเป็นสนามฟุตบอลก็ผมว่าโอเคเลย มี2ชั้นนะครับมี2ชั้นสามารถขึ้นไปดูได้ไหมปะ ไหนๆก็ไหนๆ
เอออะ
มา
ฮะ
ขออนุญาต
อ่ะเหรอ
ขึ้นมาสักนิดนึงนะฮะขออนุญาตนะครับบอกเจ้าของเอาไว้แล้ว ไปเรื่อยเปื่อยเลยมาเจ๊มา นี่ฮะ
อ๋อ
ก็มองจากมุมบนนะครับ มองจากมุมบนถือว่าโอเคนะ คือทำเป็นพื้นที่ที่ดีมาก ดูดิคุณสนามฟุตบอลโอเคนะ ใครที่เป็นสายที่ชอบฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้โหคุณ แข่งฟุตบอลกลางคืนโคตรสนุกอ่ะสายออกกำลังกายกลางคืนเนี่ยเปิดสปอตไลท์แข่งกันอ่ะต้องมา ฝากถึงพวกพี่โดมพี่เด่นที่เป็นสายฟุตบอลด้วย มาสนุกกันนะครับก็ ประมาณหนึ่งข้างบนก็เป็นจุดชมวิวเบาๆอย่างที่เห็น นะครับเดี๋ยวมีโอกาสสระว่ายน้ำสนามฟุตบอล ที่เที่ยวต่างๆก็พาพวกพี่ๆมาดูนะครับ ก็โอเค สวยจริงอ่ะผมยอมรับเลยว่าสวยจริง EP เนี้ย
สวยสวยจริงเนาะ
ทำดีครับสถานที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยฝากอยากให้FC หลายท่านที่อยากจะมาเที่ยวปราณบุรี อีกหนึ่งที่ ตั้งใจเลยว่าจะเสาะหาที่ที่แบบ สบายกระเป๋า ปลอดภัยสะอาดบรรยากาศดี กินเที่ยวเปรี้ยวดูดวงกับฟ้าลั่นนะฮะเดี๋ยวพาเข้ารีสอร์ทเดี๋ยวไปเช็คอินที่รีสอร์ททีแล้วเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์เจ้าของเขาว่า ทำไมถึงกล้าฟักเงินขนาดนี้ เพื่ออะไรเพื่อสนองความต้องการของตัวเองเพื่ออยากให้ทุกคนพักดีเหรอ อยากให้ทุกคนมีที่ดีๆแล้วในราคาสบายกระเป๋าอย่างนี้จริงๆเหรอ คุณปราณบุรีไม่ใช่ล้อเล่นนะ หลายๆที่แบบรู้เรื่องนะแต่ผมยอมรับว่าในกลุ่มของปราณบุรีเนี่ยเขาเป็นกลุ่มใหญ่แล้วเขาค่อนข้างที่จะจากที่ผมรู้จักกับพี่ๆหลายๆคนน่ะ จะไม่มีการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวเลย เราจะเหมือนกับเป็นกลุ่มใหญ่ที่เขาสามัคคีกันคืออยากให้คนมาเที่ยวปราณเยอะๆแต่ละกลุ่มฝากถึงตรงนี้นะฮะ FC หลายๆท่านที่แบบผมยังไม่ได้ไปรีวิวในอนาคตคงจะมีโอกาสไปรีวิวหลายที่ เป็นกลุ่มที่น่ารักมาก จะแคร์เรื่องนักท่องเที่ยวมากๆนะครับก็บอกเลย จะไม่มีการที่จะทำให้นักท่องเที่ยวผิดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการ ราคาต่างๆมาตรฐานแล้วก็สบายกระเป๋าอย่างแน่นอนในอนาคตก็ฝากอีกหนึ่งที่นะครับโชคสถาพร แค่นั้นใช่ไหมไม่มีรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ท
โชคสถาพร
เอาดีๆ
สนามฟุตบอล
สนามฟุตบอล
โชคสถาพร
นั่นแหละ ก็คือไม่เคยจะมีสคริปต์ไม่เคยจะมีอะไรก็ถามกันอย่างเงี้ย แล้วก็ยังมาไล่กันอยู่หลังกล้อง บ้าจริงเชียวอ้าวก็ของคุณโจ๊กเขาล่ะเดี๋ยวค่อยไปสัมภาษณ์เจ้าตัวเขานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเดี๋ยวไปเจอกันที่รีสอร์ทต่ออีกที่หนึ่งครับผมไป กลับมาแล้วนะครับก็ถึงช่วงที่เข้ารีสอร์ทอย่างที่ผมบอกว่าโชคสถาพรวันนี้หลายๆคนที่ติดตามในช่องผม นี่ครับพระเอกของผมนี่
สวัสดีครับ
โอเคหล่อไหมหล่อเหมือนที่ผมคุยไหมหน้าเด้งเลย หล่อไม่เท่าไหร่ใจดีด้วย ทำไมถึงพูดคำนี้เพราะบรรยากาศในรีสอร์ทเขาดีมากเดี๋ยวพาเดินดูแต่ขออนุญาตสัมภาษณ์สั้นๆ คิดยังไงถึงทำออกมาได้ดีขนาดนี้เราตั้งใจเกิดอะไรขึ้นช่วงที่เรามีแรงบันดาลใจที่จะทำรีสอร์ทดีๆอย่างนี้ออกมาคุณนี่มันวิวหลักล้านแต่ราคาหลักร้อยนะ ผมพูดจริงนะ นะครับ
ก็
อ่ะลองพูดสักนิดนึงฮะลองบอก FC สักนิดนึงเชิญชวนได้เลย
ผมก็นึกถึงความเป็นจริงนึกถึงแบบตัวเองเวลาไปพักอะชอบบรรยากาศแบบเนี้ยร่มรื่น
อ๋อใช่ จริงนะ
ครับ
คือเกิดจากความชอบคุณ FC เกิดจากความชอบตัวเองนี่แหละชอบจากใจอยากให้คนอื่นได้ชอบเหมือนที่ตัวเองไป
ครับ ใช่ใช่
ก็เลยลงมือให้ออกแบบแล้วลงมือทำจริงออกมาให้มันร่มรื่น
ครับ
เขาไม่ได้เน้นถึงเรื่องกำไรมากมายแต่เขาเน้นว่าถ้ามาเนี่ยอยากให้ทุกท่านมีความสุขในราคาที่มันประหยัด
ใช่ใช่
และที่สำคัญได้เห็นวิวดีๆบรรยากาศดีๆก็เลยเกิดสนามฟุตบอลเกิดสระว่ายน้ำเท่าที่ผมเห็นตอนที่รีวิวเมื่อกี้นะฮะ
ใช่
มันครบ อีกหน่อยผมว่าน่าจะครบเครื่องกว่านี้หลังจากโควิดก็เลยเชิญชวนตรงนี้อยากให้ FC ที่กำลังดูอยู่ลองมาดูจากตาล3ต้นที่ผมไปวิดพื้น15ทีมาแล้วนะฮะคุณพระคุณเจ้ายาวกันมานี่เลยไปเก็บขยะชายทะเลอันนี้ละโชคสถาพรอีกหลายที่ต้องรีวิวเพราะว่าค้นหาถามว่าผมค้นหาไหมผมค้นหานะค้นหาในราคาแบบนี้สถานที่ดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณคุณโจ๊กอีกครั้งโอ้โหขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับรายการมากครับขอบคุณจริงๆที่เอาหน้าหล่อๆมาออกพวกผมเช็คโควิดแล้วนะผมไม่ได้เป็นเลยไม่ได้ใส่แมสนะแต่ขึ้นรถปกติก็ใส่แต่ถ้าใส่แมสไม่เห็นความหล่อของมันไง
ครับ
มันดีมากคนนี้จัดดีมากถ้าจัดบอลกระชับมิตรอะไรติดต่อที่สนามบอลเขามีนะครับที่รีวิวไปก่อนหน้านี้เมื่อกี้ อันนั้นเขารับหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สระว่ายน้ำมีราคาแบบประหยัดมากกระโดดดำผุดดำว่ายเขาก็เปิดสระให้พวกคุณได้มาเล่นด้วยมีสไลเดอร์ด้วยนะครับส่วนของเด็กๆเอาอาหารเดี๋ยวว่ากันมีร้านกาแฟตรงนั้นของเขาสวยมากจริงๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชมบรรยากาศข้างใน
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณโจ๊กนะขอบคุณนะครับขอบคุณในช่องนะครับ
ครับ
FC เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศปิดท้ายเลยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในช่องขออนุญาตนะครับ คุณเป็นไงเขาเลี้ยงปลาคงปลาคาร์ฟเป็นไง ขออนุญาตผมให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะเนี่ย คุณดูความสวยเอา ก็จะเป็นสวนส่วนกลางนะตรงนี้จะเป็นเหมือนสวนส่วนกลาง เนี่ยบ้านพักเขาก็จะมีอย่างเป็นหลัง นะครับ อย่างเป็นหลังเห็นปะ อันนี้ก็จะบรรยากาศแบบล็อกเป็นหลัง หลังหนึ่งห้องหนึ่งนะครับ คือเอาจริงๆคุณ ผมพูดจริงนะ ส่วนตัวที่ไปมาหลายที่ตั้งแต่มาปราณแล้วเนี่ย ถึงสถาพรจะไม่ได้ติดทะเลนะครับแต่ ถ้ามาพักเนี่ย ไม่ผิดหวัง เอาลองดูอันนี้เป็นหลังใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นหลังที่เป็น2ห้องนอน นะครับที่พี่ผมเขาเข้าพักไปแล้วเพิ่งจะกลับกันไปเมื่อเช้าเพิ่งจะส่งกันไปนะครับ ก็ ขอบคุณพี่เจิดที่อุตส่าห์มาในทริปนี้ด้วยนะฮะ ก็ได้มีโอกาสพาไปจุดชมวิวเขาหน้าห้วยนะครับ ตาลสามต้นนะครับแล้วก็ วัดเขากะโหลกเดี๋ยวยังมีเขาเจ้ามงเจ้าแม่เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป อยากพา FC ขึ้นไปดูนะฮะเนี่ย นี่ก็บรรยากาศโดยรวมของโชคสถาพรเขา ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณอีกครั้ง โอ้โห คุณขอบคุณจริง ๆ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูในช่วง <coughs> กินเที่ยวเปรี้ยวดูดวงของผม นะครับ อยากทำคลิปดีๆ อยากหา สถานที่ดีๆ ผมฝากโชคสถาพรไปด้วยก็แล้วกัน เพราะว่า มันเหมือนกับยิ่งคนมาเยอะ มันเป็นการที่ ทำให้ทุกคนในช่วงที่โควิดเนี่ย มันกลับฟื้นคืนชีพมา ผมอยากให้รีสอร์ทโรงแรมทุกที่ในปราณบุรี มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวดีๆ แบบนี้ ที่เนี่ยดีนะ ผมยืนยันนะว่าเขาเป็นกลุ่มที่ กับเรื่องนักท่องเที่ยวที่เราจะ take care กันมาก ไม่มีการเอาเปรียบ ไม่มีการมาโกงราคา ไม่มีการทำให้นักท่องเที่ยวต้องมาเสียความรู้สึกอ่ะ โชคสถาพรรีสอร์ทนะจ๊ะ ฝากทุกท่านไปด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้กินเที่ยวเปรี้ยวดูดวงนะครับ ปิดท้ายกับฟ้าลั่นชาแนลนะครับ ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งติดตามผมแบบนี้นะครับ ว่าผมจะพาไปกินไปเที่ยวไปเปรี้ยวกันที่ไหนนะครับ แล้วทุกเช้าผมดูดวงอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะทำโปรเจกต์อย่างที่ผมบอกนะครับ ชวดฉลูขาลเถาะของเดือนหน้า อีกไม่นานเดี๋ยวใกล้วันก่อนเดี๋ยวผมจะปล่อย เดี๋ยวจะเช็คแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วเดี๋ยวจะปล่อยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามนะฮะ แล้วเจอกันในช่องฟ้าลั่นชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับ